สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่บักปังกะ จะเฮ็ดแกงหน่อไม้สมุนไพรดอกพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันมีหยังแหน่ นี่พี่น้องหน่อไม้ที่ปลูกไว้ก็พอได้กินเนาะช่วงนี้ช่วงกักตัวอยู่บ้านก็พอได้มีแนวกินหน่อไม้สดๆพี่น้อง นี่ ป่าหน่อไม้ แคมหัว บรรยากาศดีดีเฮ็ดสวนน้อยๆมีดินน้อยๆอยู่ใกล้เรือนก็พอได้มีปลูกกินพี่น้อง บวบก็สดๆ กำลังเป็นหมาก นี่ อันนี้ก็กำลังเป็นหมากพี่น้อง น้อยๆอยู่ โอ้ยอีกหน่วยหนึ่งก็อยู่สูงสูงพี่น้อง บวบสดๆจะใส่แกงหน่อไม้ อันนี้ผักขะแยงพี่น้องกำลังงามปลูกไว้ พอได้กิน น้ำหัวน้ำสวนอยู่ เอาใส่แกงหน่อไม้ กำลังงาม สวน น้อยๆ มีดินหน่อยก็พอได้ปลูกซิ นี่พอได้กิน งามตัว มันมะกวบกะได้สามหน่วยพอได้แกงตัวพี่น้อง นี่ก็เอา น้ำยานางผสมข้าวเบื่อพี่น้องเพราะข้าวเบื่อที่ตำละเอียดก็อยู่นี่เอาน้ำยานาง ผสมกันเอาลง หน่อไม้อันนี้กะผักขะแยงพี่น้องอันนี้กะบวบ อันนี้กะ กระเทียม หอมแดง หัวสิงไคแล้วก็ กระชายพี่น้องอันนี้เห็ด เห็ดขาวอันนี้ก็เห็ดหูหนูพี่น้อง อันนี้ก็เอาปลาแดกใส่ จักน้อยหนึ่ง พอได้มีกิน หอมๆเนาะ แกงหน่อไม้สมุนไพร สดๆร้อนๆ จืดก็เอาน้ำปลาเติมใส่น้อยหนึ่งเพราะว่า ต้องดูแลสุขภาพสามีเนาะ สามีกินจืดเป็นโรคหัวใจ เติมจักหน่อย พอได้เพิ่มปรุงรส พอได้ใส่แป้งนัวเลยพี่น้องใส่แต่นี้ นี่นี่ก็ผักขะแยงลง ก็สิสุกแล้ว สิปรุงหม้อแล้วก็เอาผักขะแยงลงหอมหอมพี่น้อง แล้วนี่ก็ น่ากิน ฝากกดติดตามช่องแม่บักปังในเด้อขอบคุณค่ะ